พี่แท่ง
ฮะ
นี่ไม่ใช่สนามแมงปอล้อคลื่นนะคะ จะมาออกกำลังกายอะไรกันแถวนี้คะเนี่ย
อ้าวอ้าวไม่ได้ครับต้องลงทุนฟิตหุ่นร่างกายไว้ก่อนครับอ่า
ทำไมต้องมาฟิตขนาดนั้นเลยคะจะไปเตะบอลแข่งกับใคร
อืมไม่ใช่ครับไม่ได้ไปเตะบอลแข่งใครแต่วันนี้เนี่ยผมกำลังเนี่ยจะลองใช้เวทีแห่งนี้นะครับรักเอยของเราเนี่ยต้อนรับแขกรับเชิญ
โอ้โห แสดงว่าแขกรับเชิญเนี่ยจะต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์แน่ๆเลยพี่แท่งถึงลงทุนแบบว่า ตามใจเต็มที่ขนาดนี้
ซุปเปอร์สตาร์หรือเปล่าเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่ถ้าความน่ารักเนี่ยผม confirm
อ้า เอาละอยากดูละ
โอ้โห
อยากละอยากไปเจอเขาละ
นี่
ฮะ
ตอบนี่จะไม่ถามเหรอว่าใครเนี่ยเดี๋ยวฟ้องพี่เคนเลย
เอาก็เขาบอกน่ารักอะพี่บอกเองว่าน่ารัก
เดี๋ยวพาไปดูครับนี่ว่าที่ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยคนใหม่ครับ
อ้าวมา
มาตามผมมา พร้อมแล้ว
สวัสดีครับก่อน มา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 สวัสดีครับก่อน
ขอเสียงหน่อยเร็
อ่า เย้
ว
แนะนำแนะนำตัวก่อนไหมครับอ่านั่ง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  เดี๋ยวโอ้โหมีปิดหูกรี๊ดดังมากค่ะแนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
อีตัน
อีตัน
อุณหภูมิ
แล้วคนนี้ล่ะครับชื่ออะไรครับ
เก่งมากจำชื่อตัวเองได้ด้วย
แพลงต้น
แพลงต้อนอ่า
เออแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ คนนี้ชื่อ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
พี่หน่อย
เย้ แล้วคนนั้นชื่ออะไรครับ
พี่แท่ง
อ้าว เราเตรียมกันมาเป็นอย่างดีเลยตบมือกับอ่า
ดีมากตีมือหน่อย อ่าฝรั่งมากกินมีไฟ
แพลงต้อนและอีตันแพลงต้อนมีแฟนหรือยังครับ
ไม่ มีแล้ว
อ้า
เฮ้
ว
ย
เอาแล้ว
แฉแฉพี่ชาย
พูดได้ไง
แฉแล้ว
อ่านี่อุตส่าห์ปิดเป็นความลับ
เราจะถามอีกทีนึงคุณแม่ชื่ออะไรครับ
คุณแม่หมิว
คุณแม่หมิวและแพลงต้อนนะครับ
มิวไหนครับมิวไหนลูกเปิด
ละลิตาศศิประภา
เออ
เย้ เก่งจังเลย
เปิดตัวแล้วนะฮะเหรอ
พี่แท่ง
ฮะ
ระวังนะเป็นรักลูกเขามาเนี่ย
ทำไมครับ
คุณแม่คุณพ่อเขารู้หรือเปล่าเนี่ยคุณพ่อเขาดุนะเป็นตำรวจนะคะ
จริงเหรอคุณพ่อเป็นตำรวจเหรอ อุ๊ยใช่ด้วย
ใช่ไหม อู้เป็นตำรวจนะมาจับพี่นะ
เออผมผมไม่มีอะไรนะครับผมแค่รับจ้างครับแต่นี่จ้างวานครับ
เอาละเอาละพี่แท่งโยนกันเห็นเห็นเลย
ป้าหน่อยนะป้าหน่อยใช่ไหมป้าหน่อยจ้างใช่ไหม
คนนี้
ไว้
เดี๋ยวไปชวนแม่หมิวมาเคลียร์ก่อนเลยดีกว่าไปหาแม่หมิวเลย
เอาไป ไปเลยไปรับแม่หมิวมาสิ
มา
ตามแม่หมิว
เอามาลูกมา
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่แท่งสวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ เพื่อนซีใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนกัน
เพื่อนสนิทเลยนะฮะวันนี้เออว่าไง
นี่พี่พี่แท่งดูสิเขาทำได้ยังไงอ่ะ
ครับ ทำเรื่องอะไรฮะ
เหมือนกันได้ขนาดเนี้ย
คุณลลิตาสบายดีไหมครับ
หาชา
ตกลงคนไหนกันแน่นะหน้าคล้ายกันมากเลยนะฮะ
ไม่รู้เหรอพี่
ฮะ
คนนี้อีตันคนนี้ลลิตา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนไหนอีตั้นครับ
อีตั้นชุกมือขึ้น
เอา
อ่
อ่า
ไม่ใช่
าเล่นมุก
คนไหนแพลงต้อนครับนี
เออ่
คุณพ่อชื่ออะไรนะครับ พ่อชื่ออะไรนะ
พ่อกล้อง
พ่อก้องชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
เออฮะพ่อ พ่อกล้องไม่มาวันนี้
นั่นแล้วพอดี
เอ
อ่า
เก่งมาก
หน้าตาคล้ายกันอย่างนี้นิสัยใจคอคล้ายกันไหมครับ
ก็ ถ้าดูตอนนี้ก็คล้ายๆกันเหมือนกันค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะก็กลัวๆอยู่นี่เหมือนกันนะนิสัยเหมือนแม่น่าสงสาร
ทำไมฮะทำไมฮะทำไมอ่ะ
ก็เขาจะขี้แยหน่อยค่ะคนนี้จริงๆก็แอบแบบร้ายลึกดื้อนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ฮะ
ใครอะ
มีมีเหมือนกันคนนี้เออดื้อตาใสอะไรอย่างเงี้ย
ตั้นเนี่ยเหรอ แม่มั้งเนี่ยแม่เลยนะ
เยอะ
แต่คนนี้เขาจะเป็นพี่ปกป้องค่ะเขาจะดูแลน้องค่ะเขาจะเหมือนทางกล้องเขาจะ
อ๋อ เฟิร์มเลยใช่ไหมเหมือนคุณพ่อไหม
แข็งแรงเข้มแข็งกว่า
ฮะ
ฝั่งหนึ่งเหมือนคุณพ่อ
ฮะ
อืม
ฝั่งหนึ่งเหมือนคุณแม่นะอืม
อื
อืม
ม
นี่พี่แท่งรู้หรือเปล่าว่ายิ่งตอนหมิวเด็กๆเนี่ย
ครับ
เหมือนมาก
อืม
นี่หรือเปล่า
นี่
อ้าว
เหมือนไหม
อ๋อไหนดูซิไหนซิ
นี่คุณแม่นะรู้ไหมคุณแม่ตอนเด็กๆนะลูกอ่านี่ได้นะฮะนี่ก็จะให้ดูนะฮะท่านผู้
อ่ะดีๆครับดีๆเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ทีละรูปทีละรูปอ่ะ
ชม นี่คุณพ่อนะฮะก็จะเหมือนน้อง
ไหน
เหมือนแพลงต้อนมากเลยค่ะ
แม่แพลงต้อนนะลูก เห็นไหมนี่เหมือน
Amazing จริงๆค่ะพี่
ฮะ
คนหนึงเหมือนพ่อเป๊ะๆคนหนึงก็แม่เป๊ะๆโผล่กันมาเลยอ่ะ
อิจฉามากเลยจะขอวิธีอะ
อืม
ดังดังดัง
ครับ
รู้จริงๆ
ดัง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
นี่เดี๋ยวบอกใช่ไหม
อันดับแรกก่อนจะให้เหมือนเนี่ยต้องเริ่มจากการแต่งงาน
เหมือนแบบ
อืมอืม
บิ๊ก มีใครขึ้น
เอออันนี้มันยากตรงนี้
เออ
อยู่
นะหมิวนะ
เออ
มันยากตรงนี้นะ พี่แท่งรู้หรือเปล่าว่านี่
สีสี
อนาคต ลูกหลานวงการบันเทิงต่อไปเลยนะเนี่ย
ไดเดอเดอเดอ
อืม
อ่ะจริงเหรอฮะ
นี่เลยเขาเล่นละครแล้วนะ
นี่เข้าเข้าเข้าวงการแล้วเหรอครับ
เข้าแล้วอีตันเนี่ยเริ่มเล่นละครแล้ว
อันไหนหน่อย หน่อยหน่อยหน่อย
เล่นเรื่องอะไรเอ่ย
ใช่ไหมครับตั้นตั้นเล่นละครแล้วใช่
หน่อย
หนูเล่นเรื่องอะไรลูก
ไหมครับ
อีอีตั้นเล่นละครเรื่องอะไรพี่ต้น
สมัย
วีอะไร
วีรกรรมทำเพื่อเธอ
อ่าใช
เออ
วีรกรรม
ละค่รเรื่องใหม่นะฮะของคุณหมิวแสดงนำนะครับแล้วแล้ว
ดังดึงดึง เมื่อก่อนแม่เรื่อง
เรื่องอะไรครับ
เจ้าสาวกลัวฝน
โอเค
นี่ ต้นจำได้ทุกเรื่องเลย
ติดตาม
สาว
นะ
ติดตาม
ที่กลัวฝนนะฮะ
ได้ได้
ติดตามแม่มากเลย
แล้วแล้วสมหมายคืออะไรครับคุณหมิว
ค่ะเป็นชื่อของเขาค่ะในเรื่องมีชื่อสมชายแล้วก็
อ้าว ฮะ
มีลูกชื่อสมหมาย
อ่ะ
แล้วคนนี้ก็ชื่อสมหมาย
คนนี้ชื่ออะไรสมหมาย
อ้
น้อง
อ้าว
าวสมหมาย วันนั้นเล่นยังไงนะครับสมหมาย
ฟือเป้า
แล้วสมหมายตอบว่าอะไรครับ
วันนั้นบอกสมหมายสมหมายอยู่ไหนสมหมายตอบว่าอะไร
สมหมายอยู่ไหน
สม
ลูก
สมหมายอะไรครับ
อ่าเนี่ยแค่นี้แหละ
อ๋อ
ฉากเดียว
ฉากเดียวเนี่ย
ท่องนานไหมฮะสอนนานไหมฮะ
<laughs> นั่นนะ ก็วันหนึ่งอะค่ะประมาณ
สอนเนี่ยมาจากบ้านเลย
ได้ข่าวว่าท่านก็คงอยาก
เดี๋ยวไป
นี่
อยากจะดูลีลา
ชม
น้ำบินได้
ไปชม
ลีลาการ
ด้วย
ลีลา
แสดงละครครั้งแรกในชีวิตนะครับ
นี่น้ำบินได้
ของอีตัน
ของน้องอีตั้นนะครับไปดูกันนะครับ
ไปชมเลยค่ะ
เล่นละครเห็นไหม
อืม
นู่นนู่นใครอะ
อืม
น้ำมาอยู่แล้วครับ
ใครอะ
สมัยนี้ครับ
ล่ะ
อ่ะงงงง
นั่งดูเออ
งงเลยหัวเราะหัวเราะ
เอ้ย
เอาเสื้อหลุด
นี่แม่ยกแม่ยก
เมื่อกี้เขาไปกังวลตรงนั้นไง
นี่
อันนี้คุณยายคุณยายที่บอกว่าดุดุใช่ไหมลูกคนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเอาของเล่นมาให้อีกนะ
อ่านี่คุณยาย
อ่า
อันนี้ผู้จัดการ
คุณยายมาเอง
ผู้จัดการ
อันนี้ผู้จัดการเมื่อกี้พี่แดง
ผู้จัดการส่วนตัว
อะไรอ่ะ
แม่ยกเจดัน
คนนี้ต้องเจอไม้ได้นะ
ชื่ออะไรเอ่ย
สองไม้
สมหมาย
สมหมาย ลูกเป็ด
โอ้โห
อ่า
ลงไป
เก่งไหมครับตั้นเก่งไหมครับ
อืม
เก่ง
เก่ง
ไม่แล้วแล้วคนนี้เล่นไหมฮะ
ต้องกัดนิ้วก้อยนะ
คนนี้เขาอยากเป็นทหาร
นี่อยากเหมือนปู่
อืม อยากเหมือนปู่
แล้วทางนี้เขาสนใจอยากเป็นอะไรฮะ
อ่ะพี่อีตั้นอยากเป็นอะไรลูก
หนูอยากเป็นอะไร
อีตั้นอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นอะไรคะ
ไหม
แม่สองหมาย
อยากเป็นสมหมาย
โอ้ เอาละค่ะวันนี้น่ารักแน่ๆค่ะแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ ทั้งคู่เลยอ่ะแล้วดูเขายิ้มสิ
ไปเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณแพลงต้อนอีตัน
อ้าวสองคนข้างล่าง
ขอบคุณแม่แมวด้วยนะคะแม่แมวพาหลานมา
แม่แมว
ไม่มี
คุณยายพาหลาน
เรา
อ้าวแม่ห
มา
กลับไปนะพี่
มิว
อามามา
ต้าจะดู
นี่
ไอ้มดแดงมดดอง
อ๋อ
โอ้นี่เขา
มดแดงอ่ะ
เขา request เลยนะเขาอยากออกตอนจบด้วย
อื
นี่ก็จะจบจบนะฮะลาค่ำคืนนี้รักเอยด้วยกันนะครับ
ม
วันนี้มีคำคมอะไรไหม
ก็
จะพูดถึง
เราอาจจะเป็นแค่ใครคนหนึ่งบนโลกนี้ แต่วันหนึ่งเราอาจจะเป็นโลกทั้งใบของใครบางคนครับ
โอ้ยวันนี้แหละเป็นโลกทั้งใบ
ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับสำหรับพลพรรครักเอยนะครับนะฮะพวกเราไปก่อนนะครับแล้วพุธหน้าเจอกันครับราตรีสวัสดิ์คร
ค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ บ๊ายบายกล้องแล้วลูก
บ๊ายบายก่อน หอมเลยหอมหอมหอม หอมแล้วหน่อยหอมแล้วหน่อย
เอ้ยช้าจัง เลือกแต่ผู้หญิงมาลูก
ได้แต่ผู้หญิงป่ะไหนต้นต้นมาหอมกันหน่อยดิ
โอ้โห
ต้นมาหอมกันหน่อยดิเร็ว หอมหน่อยแล้วหอมทีนึงเร็ว
อ่ะไปหอมแล้วหน่อย
จะเป็นหนุ่มแล้วไม่ให้แล้วหน่อย
ไปไปหอมหน่อย
เขิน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 
หอมเหรอหอมหอม